กระตุกลิเวอร์พูลขอเสนอเส้นทางลูกหนังของเอลนิโญเฟอร์นันโด ตอเรส ถ้าถามเด็กหงส์เลือกกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของหงส์แดงเป็นใคร ผมเชื่อนะครับ ในคำตอบจะมีตอเรสติดมาด้วย เรามาดูเส้นทางลูกหนังของเฟอร์นันโด ตอเรสกันดีกว่าครับ กว่าจะถึงวันที่เป็นกองหน้าที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลคนหนึ่งเขาเติบโตมาอย่างไง เฟอร์นันโด ตอเรส เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คศ หนึ่งเก้าแปดสี่ หรือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นนักฟุตบอลดาวรุ่งพุ่งแรงชาวสเปนที่ย้ายมาจากสโมสรบ้านเกิดอย่างแอตเลติโกมาดริดมาสังกัดสโมสรลิเวอร์พูลในประเทศอังกฤษในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติที่สูงสุดของสโมสร ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ เขาเกิดในกรุงมาดริดฉายาของเขาคือเอลนิโญที่มีความหมายว่าเด็กน้อย เนื่องมาจากใบหน้าที่วัยละอ่อนและหล่อเหลาของเขานั่นเอง ชีวิตในวัยเด็กของตอเรสเขาเป็นชาวมาดริดเขาหลงรักและชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น ตอเรสในวัยเด็กมีสิ่งที่แปลกกว่าคนทั่วไป เขาเล่นแต่กีฬาฟุตบอล พออายุได้ ห้า ขวบ ตอเรสได้ไปร่วมทีมฟุตบอลที่มีชื่อว่าปาเก้ศูนย์สี่ โดยการผลักดันจากป้าป่าของเขา โดยตอเรสมักจะฝันว่าอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนหลายๆคนที่เคยเห็นในทีวี ครอบครัวของเขาก็ได้สนับสนุนเต็มที่ โดยการเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพของตอเรสนั้น เมื่อเขามีอายุ สิบ ขวบ เขาได้เล่นให้กับทีมลาโย สิบสาม เป็นทีมแรกในการเล่นฟุตบอลของเขาแบบจริงจัง เขาได้ส่องประกายฉายแวว โดยทำประตูไปถึง ห้าสิบห้า ประตู ทำให้โควต้าเข้าคัดเลือกเป็นนักเตะเยาวชนของแอตมาดริดแล้ว ในอายุ สิบห้า ปี ความฝันของเขาก็ได้เป็นจริง เขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพเต็มตัวกับสโมสรตาหมีแอตเลติโกมาดริด โดยตอเรสก็ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ สิบหก ปี ฤดูกาล สองพัน สองพันหนึ่ง และ สองพันหนึ่ง สองพันสอง ไม่ใช่ปีที่ดีของเขาเลย มีอาการบาดเจ็บที่กระดูกแก้มแตก ต้องพักยาวไป พอหายเจ็บกลับมาเขาก็ยิงได้แค่ หก ประตูจาก สามสิบหก เกมที่ลงเล่น ถือว่าเป็นการเริ่มต้นความฝันที่ไม่ดีนัก แต่แล้วในปี สองพันสอง สองพันสาม เป็นปีแรกที่ตอเรสถูกดันมาเล่นชุดใหญ่และระเบิดฟอร์มยิงได้ สิบสอง ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัด และในปี สองพันสาม สองพันสี่ เป็นปีที่เฟอร์นันโด ตอเรสระเบิดฟอร์มกดไป สิบเก้า ประตูใน สามสิบห้า นัด ในที่สุดตอเรสเองก็ตกเป็นที่หมายตามองของทีมใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูล เชลซี แมนยู สเปอร์ และทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆมากมาย แต่ตอเรสได้ออกมายอมรับว่าเป็นแฟนตัวยงของทีมเดอะคอป คงจะดีไม่น้อยถ้าหากได้เป็นสมาชิกของทีมนี้ และแล้วลิเวอร์พูลก็ได้ยอมทุ่มคว้าตอเรสเป็นประวัติการณ์ของสโมสรในราคา ยี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ โดยตอเรสได้ลดค่าเหนื่อยตัวเองลงมา หนึ่งหมื่น ปอนด์ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอเรสลงแข่งนัดเปิดตัวให้กับลิเวอร์พูล โดยเป็นการพบกับแอสตันวิลล่า และลิเวอร์พูลชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง โดยตอเรสได้เบิกประตูแรกในพรีเมียร์ลีกในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ในนาทีที่ สิบหก โดยเป็นการยิงเชลซี โดยผลสกอร์นี้จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง ตอเรสได้ยิงแฮตทริกครั้งแรกให้กับสโมสรลิเวอร์พูลในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ในบอลถ้วย ซึ่งตอเรสได้พาหงส์แดงถล่มไป สี่ ประตูต่อสอง แล้วในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอเรสสามารถทำประตูที่ สามสิบ ของตัวเองให้กับลิเวอร์พูลได้ในฤดูกาลแรกที่ย้ายมา ตอเรสได้ยิงประตูปิดท้ายให้กับตัวเองได้ในฤดูกาลแรกที่ย้ายมา โดยยิงไป สามสิบสาม ประตู โดยทำให้เขาเป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูเกิน สามสิบ ประตูในหนึ่งฤดูกาล หลังจบฤดูกาล สองพัน เก้า สองพันสิบ ลิเวอร์พูลจบอันดับที่ เจ็ด ของลีก ทั้งที่เอลนินโยนั้นซัดไปถึง สิบแปด ลูก แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันเลย เป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งของเขาที่ฟอร์มดี แต่กลับไม่มีถ้วยแชมป์ในนามสโมสร แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าทัศนคติของทีมเริ่มเปลี่ยนไป ปล่อยนักเตะดีๆออก ปลดลาฟาเบนิเตส และทำทีมแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ตอเรสอยู่กับทีมแบบไม่มีความสุข จนกระทั่งเชลซียื่นข้อเสนอมา ห้าสิบ ล้านปอนด์ และลิเวอร์พูลก็ได้ทำการปล่อยตัวเขาไป ซึ่งตอนนั้นแฟนๆลิเวอร์พูลบางส่วนก็ไม่เข้าใจในตัวเขานะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเส้นทางลูกหนังของเฟอร์นันโด ตอเรสกับลิเวอร์พูล ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากให้ทำเส้นทางลูกหนังของใครคนต่อไปก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ